ไม่มีอะไรให้กิน
กล้วยกล้วย
กินกล้วยกับ
กล้วย
ครีม
น้ำตาล och ครีม กล้วย น้ำตาล ครีม
อ่ะ หิว หิวมากๆ
อืม
ใส่เลยหิวมากๆ
หิวมากๆแล้วหิว
หุงลิกไม่แก่ หิวมากๆ
อืมหมด อร่อย อร่อยมาก
เดี๋ยว
ๆอืม
อ่า
อืม ตัก
ไม่นั่งกินตรงนี้ ไปแล้ว ไม่ยอมให้ถ่ายเลย เออ บทแกหิวก็อย่างเงี้ยแหละ แล้วแกหิวแล้วอ่ะ ไม่รอท่าอะไรเลย เดี๋ยวดูสิปกติแกจะกินช็อกโกแลตไม่มีช็อกโกแลต ไม่ซื้อไม่ได้ซื้อช็อกโกแลตให้แก เดี๋ยวดูก่อนเผื่อช็อกโกแลตหลงเหลือ บางทีก็ซ่อนแกจนลืมเลย ช็อกโกแลต ไม่มี ไม่มีช็อกโกแลตเลย ไม่มี ไม่มีช็อกโกแลตหาช็อกโกแลต ไม่มีช็อกโกแลตให้แกกินเลย เฮ้ย ปกติก็จะซื้อช็อกโกแลตติดไว้ละวันนี้ลืมก็เลยไม่ได้ซื้อช็อกโกแลต แกก็เลยหิว กินกล้วยกับ ครีม ครีมเนาะ แต่ที่นี่เขาเรียกแกรดแด้ เนี่ย เป็นครีมแต่ที่นี่เขาเรียกแกรดแด้นะ กินแกแกกินกล้วยแกขัดไป ให้นั่นไป อืมไม่มีขนมอะไรให้แกกินเลยวันนี้ แต่แกหิวแล้วแกก็ทำกินของแกมั่วๆแกนั่งกินอะไรหรือว่าเมื่อกี้ กระทั่งที่แกไม่เคยกินเลยนะ นั่งกินหนังหมู แคบหมูอ่ะ เนี่ยแกไม่เคยกินเลยอ่ะ แกก็เลยนั่งกินกินไปกินมาแล้วก็ไปหากล้วยกิน เพราะแกไม่เคยกินแคบหมูอ่ะ แล้วก็เลยนั่นเอาก็เลยไปกินกล้วย กับครีม คลิปนี้กล้วยกับ ครีมหรือแกรดแด้เนาะเขาเรียกกันเนาะ แค่นี้จ้ะบ๊ายบายจ้ะ